เอาข้างล่างเมา
เตือนดิ เตือน
โอ้โห ของแท้เลย
แม่เต้แม่ถูกมาก
ใหญ่มันนาวเอา
ใส่สามลีดอ่อนเนาะ
ต่อไปปืนในพี่นะโอ้
เนี่ยเสน่ห์ของสีดอแม่บ่เบื่อนั่นแหละ
พุ่งพุ่งพูดอยู่ในฟังเนาะ นี่แหละ
เดี๋ยวเปียโปรไอ้ดันเสาเองยังมา
10 ปี เนี่ยคุณซอยมาเลย
กลับหมอน
ปั๊บบังลองเนาะ สมุยสมุย
ถ่ายรูปมา
เอาไปให้สักสามงานเลยวะ ไม่กินละซ้ำ
ลูกหลักเขาแห่ โอ้ยเขียนเดียว ลูกหลักเขา
ปาดสุดยอดครับ
ดูไม่เบื่อหรอกตัวนี้
โอ้ซอยซอยตัว
ฮะ
สมภาคตัวสมภาคก็จะดูเบื่อ
นี่บ้านเบิ้งให้จะได้ก็ดูเบื่อบ้านเขา
โอ้โห
ตัวนั้นที่อ่ะตัวหน้าตัดเงาจากปากมันบุญบนมันเม็ด เม็ดตรงนี้ที่เต้าตรงไรจ้ะ
งานเลย อาจารย์
นี่ <laughs> เข็นงองกัน
ไอ้จีประกวด5 เดือนดับหนึ่งฮะนั่น
ฮะ
ฮะ
มันออกมากูเลยสั่ง
โอ้ก็ซ้ำพอซ้ำฟองพอ
มันคือพอมันเลยแล้ว
แต่พอมันก็เขาว่าบ่มักหมูคือกัน
เสียปาโต้ที่ว่าลง
มันเหมือนพ่อไหมเฮีย
เหมือนเลยฮะ
อยู่บ้าน แต่ก่อนอยู่น้ำกันอ่ะเสียบ รับแขกเสียบขึ้นแขกเลยนะ
มัด มัดพืชตะบะละจูน ก็ตอลกระฉิดเนาะๆเนี่ยป้อ โอ้อ้วนเยอะนะ
แต่ตอนไปเห็นเลย
ครับ ก็หน้าเทาหึ ตับกระเดืองอย่างเดียวเลยมองเนาะ เออ
ภูมิใจหน่อย แอบล่มแล้ว
เออปลม อ้วนขึ้นเยอะ
ทำเพื่อนเพื่อน แบงค์นี่อยู่ตัวเดียวเลยแบงค์อยู่กับเพื่อนไม่ได้
เออ
ตัวนี้เหรอโอ้สวย แล้วของ
นี่พอแม่พันธุ์ยังสวยเลย
อีนี่อีส้มโอบ่
นาเท่า มาแล้วมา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 
ขนาด
ไอ้แหลม ส้มโอไปพัทยาพี่
โมอยู่พัทยา
ใช่
คล้ายๆกัน
แล้วนี่อย่างมะนาวเลย
ส่งไปกัน
เออ
เท่าไหร่เงี้ยได้1,000เท่าไหร่หักความเหลือเท่าไหร่